เดินทางเช้านี้พบกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เราจะไปชิมร้านอาหารที่มีชื่อในอำเภอแม่สอด นั่นก็คือร้านโรตีโอ่ง เป็นร้านแรกในไทยที่มีการก่อตั้งมามากกว่า 40 ปีแล้ว อากาศเช้าวันนี้ค่อนข้างครึ้มหาอะไรอุ่นๆทานกันนะคะ หน้าร้านนะคะจะพบว่าเป็นจุดผลิตของโรตีแปะโอ่ง มีการปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆวางไว้บนโต๊ะ เรียงเป็นแถวและนำมาแผ่ขยายบนแป้นพิมพ์ แผ่ขยายเป็นแผ่นๆกลมๆ หลังจากนั้นเมื่อได้ที่แล้ว ก็นำไปแปะในโอ่งร้อนๆ เมื่อสำรวจภายในร้านพบภาพที่แปะอยู่บนฝาผนัง เป็นภาพนักท่องเที่ยวมากมายหลายกลุ่ม ที่แวะเวียนเข้ามาใช้บริการ วันนี้เช้านี้มีคนหลายกลุ่มนั่งสวนเสกันนะคะ กินโรตีและเครื่องดื่มอุ่นๆ สำหรับเมนูเช้านี้ ก็จะเลือกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือโรตีโอ่งนะนมแพะอุ่นๆ กาแฟร้อน และไข่ดาว เมื่อสัมผัสกับแป้งลองฉีกดู แป้งมีลักษณะนุ่มฉีกง่ายและนิ่ม จากที่เคยกินแบบแป้งกรอบๆ วันนี้ได้ลองมากินแป้งนุ่มๆดู มีกลิ่นหอมของเตาอบ บวกกับนมแพะอุ่นๆหอมๆนะคะ เข้ากันดีมาก ไข่ดาวนะคะ สุกกำลังพอดี กินพร้อมกับกาแฟอุ่นๆ บนโต๊ะจะมีน้ำชาฟรีนะคะ บริการ เติมได้ไม่อั้น แป้งโรตีก็ใกล้จะหมดแล้ว เหลือนิดหน่อยนะคะ แต่ไข่ดาวในจานนั้นหมดไปแล้ว วันนี้ก็อิ่มมากในราคา 80 บาท แล้วพบกันใหม่